สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดโครงการพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์ เสริมสร้างสังคมสุขภาวะ ภายใต้แนวคิด สงเคราะห์เกื้อกูลพัฒนาบูรณาการ สร้างสรรค์ พัฒนาสังคมให้เกิดสันติสุขร่มเย็น สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ในฐานะประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ได้กล่าวว่า มหาเถรสมาคมร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และภาคีเครือข่าย จากโครงการพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์ เสริมสร้างสังคมสุขภาวะ ภายใต้แนวคิด สงเคราะห์เกื้อกูล พัฒนา บูรณาการ สร้างสรรค์ พัฒนาสังคมให้เกิดสันติสุขร่มเย็น เพื่อสนับสนุนให้วัดและพระสงฆ์มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทย ในช่วงวิกฤต ตามมติมหาเถรสมาคม โดยกำหนดให้วัดเป็นสถานที่ด้านสาธารณสงเคราะห์ของชุมชนในช่วงวิกฤต พร้อมสนับสนุนให้พระสงฆ์เป็นแกนนำด้านสาธารณสงเคราะห์ ให้วัดและพระสงฆ์มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งศูนย์ประสานงานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของจังหวัดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่แต่ละจังหวัด โดยดำเนินการให้คัดเลือกวัดที่มีความพร้อมจังหวัดละ 5 แห่ง ปัจจุบันมีวัดเข้าร่วม 487 วัด เกิดต้นแบบพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์ 21 รูป ส่งเสริมความร่วมมือเกื้อกูลระหว่างวัด ชุมชนและภาคีเครือข่าย ให้เกิดการพัฒนาเพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคม ตอบโจทย์ความต้องการในการช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาทุกข์คนในชุมชนตรงจุด ด้านดร.สัมพันธ์ ศิลปนาถ ประธานคณะกรรมการบริหารแผนคณะที่ 4 และกรรมการกองทุนสสส.ได้กล่าวว่า สสส.ร่วมพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางสาธารณสงเคราะห์ ผลักดันให้พระสงฆ์มีบทบาทในการเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ในปี 2565 สสส.พัฒนาวัดในฐานะพื้นที่ต้นแบบที่สร้างสังคมสุขภาวะ 44 พื้นที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาค มุ่งเน้นสร้างสังคมสุขภาวะที่ดีให้แก่ชุมชน 5 ประเด็นก็คือ 1. สิ่งแวดล้อม งานเฝ้าระวังสาธารณภัยป่า 2. สุขภาวะ ขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพ พระสงฆ์ พัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ 3. ระบบเศรษฐกิจวิถีพุทธ เกิดศูนย์ฝึกอาชีพความรู้พื้นฐาน 4. ภูมิปัญญาและวัฒนธรรม สังฆทานต่อบุญ ส่งเสริมการอยู่ร่วมกัน สังคมพหุวัฒนธรรม และ 5. พื้นที่เรียนรู้วิถีพุทธ ผ่านโครงการศึกษา พระปริยัติธรรม ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์ได้ที่ Facebook Fanpage ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม